สวัสดีค่ะมาพบกันกับน้องบัวฟองในวันนี้นะคะ ก็จะบอกว่าเราจะตามกระแสโด่งดังใน YouTube ตอนนี้นะคะ ซึ่งเราจะไม่ตามกระแสเขาไม่ได้ทุกคนพลาดไม่ได้เลยจริงๆนะคะ ในตอนนี้ใน YouTube แบบ <gasps> เยอะแยะมากมายนะคะ ซึ่งจะเป็นคลิปกินลูกชิ้นยืนกินนะคะ ตามรอยพี่ลิซ่านะคะ ตอนนี้เราจะพลาดไม่ได้เราต้องแบบว่าตามเลยนะคะ แต่เราจะมาในลุคนี้ แบบนี้ไม่ได้เราจะเปลี่ยนลุคเป็นพี่ลิซ่านะคะ ซึ่งหน้าตาไม่ผ่านอยู่แล้ว แต่ว่าเราจะเปลี่ยนเหมือนลุคพี่ลิซ่านั่นเองเนาะตอนนี้ก็คือแบบว่าเราจะมีหน้าม้าแล้วก็ผมยาวนะคะ <laughs> ตามไปดูพร้อมกันนะคะ แล้วอีกอย่างวันนี้จะพิเศษนิดนึงนะคะ ซึ่งจะมีตึ้งๆเต้น ตามไปดูว้าว <laughs> มาแล้วทรงผมพี่ลิซ่านะคะ จริงๆเขาผมสั้นแล้วนะตอนนี้แต่ว่าผมวิกของเรายังแบบว่า ยังมีเหมือนเก่า <laughs> ตอนนี้นะคะเราก็จะมาเริ่มเลยนะคะ จากน้ำจิ้มอ่านะคะ ลูกชิ้นยืนกินของเรานะคะ ซึ่งจะบอกว่าอ่าอันนี้นะคะเราก็ดูสูตรใน YouTube มาที่เขาสอนเนาะแต่ว่าจะออกมาเป็นยังไงไม่รู้นะคะแล้วก็วันนี้จะพิเศษนิดนึงคือเต้นก็คือน้องไม่เคยเต้นมาสักครั้งในชีวิตเลยนะคะ เต้นก็บอกว่าบ้าๆบอๆนะคะ <laughs> แล้วอีกอย่างวันนี้คือตั้งใจมากซ้อมมาตั้งแต่ตอนเช้าถึงตอนตอนนี้ประมาณแบบว่า
บ่ายสอง
บ่ายสองแล้วนะคะ ซึ่งน้องก็แบบว่าเป็นตอนแบบว่าเอ่ออะไรนะเที่ยงอะตอนเที่ยงอะเออตอนนี้เรามาเริ่มเลยนะคะ แล้วก็มาดูท่าเต้นของเรานิดนิดหน่อยเองนะไม่ยาวนิดหน่อยเองนะ แล้วก็จะเป็นยังไงจะหาขนาดไหนนะคะ ตามไปดูนะคะ ตอนนี้เริ่มจากเราโอ้ไฟมาอยู่ <laughs> ขำใส่หน้าน้องอยู่ใช่ไหมทำไมต้องลงทุนขนาดนี้คือแบบว่า เราต้องลงทุนนิดนึงนะลงทุนแต่งหน้าแต่งตา <laughs> บ้าบอนิดนึงนะคะ สองสามวันนี้ก็จริงจังมากพอแล้ว บ้าๆบอๆนิดนึง เดี๋ยวจะไม่ เฮ้ย เป็นบุน้องบัวฟองจริงหรือเปล่าเนี่ย ตัวจริงค่ะ ตัวจริงค่ะ วันนี้กลับมาเป็นเหมือนเดิมบ้าบอเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ก็คือจะบอกว่ามีผู้ช่วยนะคะ <laughs> มา มาเร็วๆ เร็วๆว่าร้านแล้ว ไม่ใช่ ไม่ใช่
เออ
หอมแดง
เออ
ไปไหน
เอากูก็รู้
หอมแดงมีที่นี่ หอมแดงมีที่น้องแต่ว่าเรียกน้องทิพย์เอามาให้นะ มานั่งมานั่งใกล้ๆเพื่อนนะเออเอามา
เอานี่ อืม ลูกกระบาข้างนี้ด้วยนะ
เรียกหาหอมแดงนะจริงๆก็เออเอาวางที่นี่แล้ว อ่านั่ง นั่งลมควัน
หอมมาก
หอมมาก นี่นะ ก่อนแรกเราจะเจียวเจียวอันนี้ให้กรอบกันนะคะ จะนานนิดนึงเนาะทุกคน อันนี้แปลกแปลกฝนจะตกละ อันนี้คือน้ำเออน้ำมะขาม น้ำตาลปี๊บนะคะ น้ำตาลมะพร้าว เขาก็บอกว่าเออใส่ประมาณกี่ กรัมอะไรประมาณนี้เนาะ แต่ว่ามะขามเราไม่ค่อยเปรี้ยวนะคะ ก็เลยใส่ไปนิดเดียว นิดเดียว นี่คนให้เข้า ผงชูรสนะคะ เกลือ แล้วก็เข้าเข้าให้เข้ากันนะคะ
ถ้าไปอยู่ตั้งไหนแล้ว
นี่ประมาณนี้เนาะ แล้วก็ อุ๊ยแต่ว่า <laughs> อันนี้เมื่อกี้คิดว่าเยอะเนาะ พอทอดขึ้นมาใส่ไปค่ะ อันนี้คือ หอมแดงนะคะ
เจียว
หอมแดงเจียวนะคะ อืมคนให้เข้ากัน นี่พริกเมืองไทยนะ มันจะเผ็ดๆนิดนึง สองช้อน สามช้อนพอ คนให้เข้ากัน เดี๋ยวเราชิมดูว่าเออ ถ้ามันไม่เผ็ดมากก็เราก็ใส่อีกนะคะ เดี๋ยวจะเทที่ก็อะไรอยู่ <laughs>
กูว่ามันเสียนั่นนะ
เสียนะ
เสียน่ะ
<laughs> ไม่หยุดจำอันนี้วะ กลัวมันแตก ขยับไปนิดนึงถ้ากลัวแตก โอ้ยซิปแตก <laughs> ซิปแตกก่อน อะไรอะ ติ๊บใส่ไหน
ฮะ ใช่อ่ะ
ไม่ไม่ใส่อะ
เอ่อ แต่แม่เราบอกมันฮ้อนฮ้อนเนี่ย
ใส่เลยใส่เลยใส่เลย
ใส่แต่เดียวนะ ใส่ตอนนี้นั่นนะ
เออ
ใส่ใส่กับที่นั่นเลย
ก็ได้ใส่ตัวหอยเนี่ยนะ
ใส่เลย
เฮ้ยมันเสียไปดิ มันเสียเลยพี่
เสียนะ
อืม
มาเสียนะ
มันเสียแต่ เออพอพอใส่แบบมัน
ถ้ามันมาฮอด
แบบน้ำมันฮ้อนๆเจียเปล่าเนี่ย มันเป็นไง มันจะมาอยู่ตั้งนี้แบบว่า
อืออือมาเซ็นเลย
เสียนะมะ
มาเซ็นมาโอเค
บาจื้อหึมน่ากลัว
โอ้โห น่ากินจังเลย ออกเลยนะคะ <laughs> ตก หอมหอมหอม เฮ้ยฉันให้กินแล้วเหรอ นี่นะคะเขียวหมดแล้วนี่ก็คือไส้กรอกอ่ะน้องทิพย์หลอกไม้ไงเออ
เป็นคนท
นี่ แต่ก็ร้อนมากเลยอ่ะทุกคน วิมันร้อน ร้อนเนาะ
ำเฮ้ยน้ำพริกเหมือนนั่น
โอ้น้ำพริกเราไม่ได้ใส่อันนั้นนะทุกคน อะไรเขาเรียกว่าแป้งมันนะคะเราไม่มีก็เลยแบบไม่ใส่ก็ได้เขาบอกแบบนี้เนาะ นี่เราจะกินเลยนะคะนี่ โอ้โหมันแค่ไม่ไม่ใส่นะมันก็ขนาดนี้ละ โอ้ยร้อนร้อน อืม
ตกใจเสียดายพี่ฟอง
อ่ะ
<laughs> ยังไม่เป็นคนละ
ตาต้องเจ็บ เป็นเยี่ยงไร อ่ะคือจะบอกว่า อร่อยนี่คือพริกมันก็จะเผ็ดๆนิดนึงแล้วก็หวาน หวานแล้วก็เปรี้ยวนะคะ เกลือผงชูรสคือแบบเหมือนเหมือนเขาทำมาแบบเขาเรียกว่าไอ้ช่างเขาอาศัยขวดมาขายมานะ ไม่รู้อันที่เขา <laughs> สำเร็จสำเร็จรูปยะเออสำเร็จรูปเหมือนเขาทำมาขายแหละ
เออ
ไม่เหมือนน้องบัวฟองทำเลยนะเนี่ยอร่อยมาก อ๋อ อืม อร่อยจริงๆ น้องนิ้ว ถ้าได้ไปหุยเดี๋ยว เขาบอกว่าลูกชิ้น ยืนกิน
ไส้กรอกนั่งกิน
ต้องยืนกินเราดื่ม ลุกสิ
เอาไส้กรอกนั่ง
ลูกแม่
น้องจิ๊บจะกินไส้กรอกนั่งกิน เออมันเขาจะเรียกว่าเหมือน ลูกชิ้นยืนกินนะคะ ร้านลูกชิ้นยืนกิน แต่ว่านั่งดีกว่า
นั่งทำไม
เพราะว่ามันจะเป็นเออมันจะเป็นเหมือนตลาดเลย <laughs> มันน่าจะเป็นเหมือนตลาดแล้วก็เขาไปซื้อแล้วก็ ยืนกินแบบเนี้ยเขาก็เรียกว่าตลาดลูกชิ้นยืนกินมั้งเออร้านลูกชิ้นยืนกินมั้ง
แค่โข
อันนี้เรานั่งกินแล้วเราทำที่บ้านเองนะทุกคน <laughs> น้ำลายน้องเหมยไหลแป๊บนึง
ไหน
ให้น้องเมยชิมดู โอ้โหไก่ น้องเมยลืมอะไร
ยืนยืน
ยืนกิน เป็นไง
อร่อยมาก
อ๋อน้ำพริกอ่ะจะยืนไง เป็นไงเนี่ยร้อนใช่ไหม ร้อน แต่อะไรเอาเอาอีกคำหนึ่งน้องน้องทิพย์เอาอันให้น้องเหมยนะ ใกล้ๆ
แข่งกันสุด
อร่อยไหม
มาก อร่อยมาก
หน้าใหญ่มากเลยอะ แล้วก็ถึงขั้นเวลาพิเศษของเราแล้วนะคะตามไปดู ลุคนี้ก็มากับลุคพี่ลิซ่านะคะ อืม นี่ <laughs> ไม่เหมือนไม่เหมือน ก็จะบอกว่าอ่า บี พี เอฟ ซี อยากให้ใส่วิกเนี่ย แล้วก็เข้าตลาดนะคะ แต่ว่าน้องไม่ได้ใส่เนาะ แต่ว่าเนี่ยใส่อีกครั้งหนึ่งเอ่ออยู่บ้านนะคะ อืม แล้วก็มากินลูกชิ้น เอ่อที่หลงรังใน YouTube ในตอนนี้นะคะ ก็คืออร่อยมาก อร่อยไหมน้องเหมย
อร่อยมาก
อร่อยไหมน้องทิพย์ อร่อย ไม่ไม่เห็น หันหน้ามา ไม่เห็น ก็สำหรับคลิปนี้ค่ะนะคะ ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะคะ ก็ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง ให้น้องด้วยนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ มีพิเศษคือเต้นนะคะ น้องไม่เคยเต้นมาก่อน ใครพลาดคลิปนี้คือแบบ <laughs> พลาดจริงๆแล้วแหละ